ครีมมีความ หอมอ่อนๆ มีความเย็นของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ นวดวนเบาๆก่อนนอนนะคะ บนใบหน้าค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ ติ๋งจากช่อง Tingnee Channel นะคะ คลิปนี้ติ๋งจะมาแชร์สูตรการทำ ครีมขิงทำเองแบบง่ายๆนะคะ เป็นสูตรสลายฝ้ากระจุดด่างดำทำให้ผิวกระจ่างใสลดริ้วรอย เป็นครีมใช้ทา ก่อนนอนตอนกลางคืนค่ะ โดยไม่ต้องล้างออกนะคะ สูตรครีมขิงนะคะ ติ๋งก็จะใช้ขิงประมาณเล็กน้อยค่ะ ไปขูดแล้วก็กรองเอาแต่น้ำให้ได้จะใช้น้ำประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ แล้วก็มีน้ำผึ้งเจลว่านหางจระเข้แล้วก็น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ เดี๋ยวเราไปเอาขิงไปขูดแล้วก็กรองเอาแต่น้ำกันก่อนนะคะ ขิงหัวนี้นะคะ ติ๋งซื้อมา 30 บาทค่ะ ช่วงนี้ราคาสูงหน่อยนะคะ เดี๋ยวติ๋งจะแบ่งออกมานิดนึงเอามาไว้ทำครีมค่ะ ที่เหลือเดี๋ยวติ๋งจะเอาไว้ ต้มดื่มนะคะ ช่วงนี้เราต้องรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปเอาขิงไปขูดกันก่อนนะคะ นำขิงไปขูดแล้วก็กรองเอาแต่น้ำติ๋งจะใช้ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ จะทำประมาณกระปุกนึงก่อนนะคะ ใส่ตู้เย็นได้ประมาณ 10 วันนะคะ เดี๋ยวเรามาทำครีมกันเลยค่ะ เจลว่านหางจระเข้ค่ะ ติ๋งใช้ 2 ช้อนชาค่ะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ติ๋งใช้ 1 ช้อนชาค่ะ น้ำผึ้งนะคะ ติ๋งใช้ 1 ช้อนชาเหมือนกันค่ะ คนเจลว่านหางจระเข้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแล้วก็น้ำผึ้งให้เข้ากันก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำขิงเข้าไปค่ะ น้ำขิง 1 ช้อนชานะคะ เสร็จแล้วเราก็คนเนื้อครีมเลยค่ะ เดี๋ยวติ๋งเปลี่ยนถ้วยกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ครีมจากขิงทำเองแบบง่ายๆค่ะ เพราะว่าขิงช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำให้จางลงนะคะ เราก็สามารถทำครีมเองได้ง่ายๆค่ะ เป็นสูตรสลายฝ้ากระจุดด่างดำทำให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใสลดริ้วรอยนะคะ เป็นครีมที่ใช้ทาก่อนนอนค่ะ โดยไม่ต้องล้างออกนะคะ ทำเสร็จแล้วก็หากระปุกแล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้ประมาณ 10 วันค่ะ เนื้อครีมจะมีความหอมอ่อนๆของขิงนะคะ แล้วก็ของน้ำมันมะพร้าวค่ะ มีความเย็นของเจลว่านหางจระเข้นะคะ ไปลองทำกันดูนะคะ ถ้าชอบสูตรนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Tingnee Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ